เจาะตัวอย่างกันอีกแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะมาดูตัวอย่างของ The Walking Dead Season สิบเอ็ด ในตอนที่ ห้า ซึ่งความยาวของตัวอย่างนี้มีความยาวอยู่ที่ สามสิบ วินาที และเราจะมาดูกันว่าในตัวอย่างของ The Walking Dead Season 11 ในตอนที่ ห้า มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และเราจะไปวิเคราะห์กันทีละฉากกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกัน ขอคนละสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปท่านจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกเลย เอาละถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องย่อของตอนนี้กันเลยนะครับ ในตอนที่ ห้า ซึ่งมันบอกว่า แอรอน แครอล ลิเดีย และเจอรี่ ได้กลับไปที่เมืองฮิลท็อป และที่นั่นมันก็มีซากปรักหักพังของเมืองอยู่ พวกเขาไปที่นั่นเพื่อไปค้นหาอุปกรณ์ตีเหล็ก กลุ่มของยูจีนได้ผ่านการปฐมนิเทศที่เมืองคอมมอนเวล แม็กกี้กับนีแกนก็ได้เดินผ่านป่าไป จูดิตกับพวกเด็กๆก็ได้ปะทะกับกลุ่มวัยรุ่น ไปดูฉากแรกกันเลยนะครับ เราจะเห็นเมืองคอมมอนเวล ซึ่งที่นี่มันก็มีคนอาศัยอยู่ และพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุข เหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดการแพร่ระบาดเชื้อซอมบี้มาก่อน ฉากต่อมาเราจะเห็นว่าที่นี่ก็มีชานชาลารถไฟอีกด้วย ไม่แน่ใจว่าที่นี่จะมีรถไฟที่มันใช้ได้หรือเปล่า เพราะถ้าที่นี่มันมีรถไฟที่สามารถวิ่งได้จริงๆ ก็แสดงว่าเมืองแห่งนี้มันต้องใหญ่อีกด้วยครับ เราจะเห็นว่ามีทหารคอมมอนเวลที่คอยประจำอยู่ที่นี่ เหมือนกับว่ากำลังรักษาความปลอดภัยให้กับที่แห่งนี้อยู่ ถ้าเราย้อนกลับไปภาพเมื่อกี้ ในภาพนี้ก็จะมีทหารยืนอยู่ที่ตึกสีส้มๆ แสดงว่าในเมืองนี้มีทหารคอมมอนเวลที่คอยรักษาความปลอดภัยอยู่ ฉากต่อมาเราจะเห็นว่าเอซิเคียวได้ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เหมือนกับว่าเขาไม่เคยเห็นสิ่งนี้มานานนับหลายปีแล้ว มันน่าจะเป็นความล้ำสมัย ความเจริญของเมืองนี้ ทางด้านยูมิโกะ เธอก็ตกใจเหมือนกัน เหมือนกับว่าเธอได้เจอกับร้านขนมหวาน และที่นี่มันก็มีขนมหวาน พวกคัพเค้กและโดนัทอีกด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าร้านแห่งนี้ขายหวยหรือเปล่า เพราะว่ามันมีโบชัวที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ที่เขียนติดว่าลอตเตอรี่หรือว่ามันจะเป็นชื่อร้านลองย้อนกลับไปในภาพเมื่อกี้ตรงประตูหน้าร้านก็มีป้ายลอตเตอรี่ติดอยู่เหมือนกันมันน่าจะเป็นชื่อร้านนะครับและในตัวอย่างเราจะเห็นว่ายูจีนได้นั่งคุยกับสเตฟานีเหมือนกับว่าทั้งสองได้มาออกเดทกันโดยในตัวอย่างยูจีนบอกกับสเตฟานีว่าเราไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เพราะว่าเราต้องกลับไปช่วยเพื่อนของเราก่อนที่สเตฟานีจะบอกว่าเธอก็อยากที่จะช่วยยูจีนจึงถามว่าแน่ใจนะซึ่งมันก็มีทฤษฎีมาว่าสเตฟานีคนนี้อาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้ครับและน่าจะเป็นคนที่มาล้วงข้อมูลจากยูจีนเกี่ยวกับเมืองอเล็กซานเดรีย จากนั้นที่เมืองอเล็กซานเดรียเราจะเห็นว่ามันมีซอมบี้ที่เดินเข้ามาใกล้เมืองอเล็กซานเดรียและตอนนี้น่าจะกำลังซ่อมรั้วเสร็จนี่ครับซอมบี้กำลังเกาะรั้วอยู่เลย โรซิต้าที่ยืนสังเกตการอยู่ก็เห็นว่าตอนนี้ซอมบี้มันได้เริ่มเข้ามาเยอะขึ้น ทางด้านในเมืองอเล็กซานเดรียพวกเด็กๆก็กำลังฝึกซ้อมการใช้อาวุธอยู่และเราจะเห็นว่าจูดิธเป็นคนสอนใช้อาวุธให้กับพวกเด็กๆและน่าจะเป็นกลุ่มแก๊งของพวกเขาก็จะมีจูดิธเกรซี่อาเจเฮอร์เชลและลูกของเจอรี่อีกสองคนอย่างในเรื่องย่อเขาบอกว่าพวกจูดิธมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นซึ่งนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่พวกเด็กๆต้องมาฝึกใช้อาวุธกันก็ได้ครับก่อนที่ภาพจะตัดไปที่แอรอนเขาบอกว่าที่นี่คือบ้านของเราเราสู้เพื่อรักษาที่นี่เอาไว้ ก่อนที่เราจะเห็นพวกเขาวิ่งเข้าไปหวดกับซอมบี้และนี่มันน่าจะเป็นเมืองฮิลท็อปนะครับอย่างในเรื่องย่อเขาบอกว่าแอรอนแครอลลิเดียและเจอรี่ได้กลับไปที่เมืองฮิลท็อปที่มันมีแต่ซากปรักหักพังเพื่อไปค้นหาเครื่องมืออุปกรณ์ตีเหล็กเหมือนกับว่าพวกเขาต้องการอุปกรณ์ตีเหล็กและที่เมืองฮิลท็อปก็เคยมีการทำเกี่ยวกับการตีเหล็กอยู่เหมือนกันและที่นี่พวกเขาต้องช่วยกันเคลียร์ซอมบี้ให้หมดไป เราจะเห็นเจอรี่ดึงอะไรบางอย่างอยู่และมันน่าจะเป็นซากของซอมบี้นะครับทางด้านหลังเราจะเห็นแครอลอยู่ด้วยภาพตัดไปที่ยูจีนเขากำลังมองไปที่ด้านบนเหมือนกับว่าเขาได้มองอะไรบางอย่างอยู่สเตฟานีก็มองไปที่ยูจีนเธอก็น่าจะสงสัยว่ายูจีนเป็นอะไร ทางด้านของนีแกนกับแม็กกี้ในเรื่องย่อเขาบอกว่าทั้งสองคนนั้นได้เดินผ่านป่าไปและระหว่างทางนีแกนได้บอกกับแม็กกี้ว่าถ้าอยากทำให้สำเร็จพวกเราต้องเชื่อใจกันก่อนที่แม็กกี้จะปามีดไปปักกับซอมบี้ที่อยู่ด้านหลังของนีแกนและมันทำให้นีแกนตกใจอย่างมาก และในฉากนี้พวกแอรอนน่าจะได้ลงไปสำรวจห้องใต้ดินของเมืองฮิลท็อปและพวกเขาก็ได้เจอกับหน้ากากของกลุ่มเสียงกระซิบที่มันอยู่ที่นี่ไม่แน่นะครับว่าในเมืองฮิลท็อปนี้อาจจะมีกลุ่มเสียงกระซิบที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็ได้ครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับคิดว่ากลุ่มเสียงกระซิบจะคงเหลืออยู่หรือไม่ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ